ครับสวัสดีครับพี่ๆนานาทุกท่านนะฮะก็วันนี้ก็ว่างแล้วครับ งานประจำวันก็ งานปิดนะครับผมก็เลยออกมาตกปลานะครับช่วงเวลาเย็นๆครับ กับคันเดิมครับ แต่ ออกมาใหม่นี้ฮะ ผมตั้งกล้องมาทันครับก็ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับ เป็นปลากระรอกไซส์นี้ครับแต่มีคลิปให้ดูนะครับ เป็นไซส์ปลาป๊อกครับ ได้มาตัวนึงแล้ว ยังไม่ได้ทันวางกล้องเลยยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยปลามันกัดลองหมายครับ ลองหมายดูเล่นๆปลามันกัดนะฮะก็ สภาพหมายนะครับก็จะเป็นคลองข้างหลังนี้ครับ เนี่ยครับคลองน้ำแห้งครับ ครับ เดี๋ยวไปรอชมผลงานกันฮะว่า วันนี้จะมีตัวมากตัวน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวก็ ฝากนะนะติดตาม ช่องใหม่ด้วยนะครับจอจั่นคนทำกินนะครับก็ ขอบคุณครับไป อย่าโมรีรอเลยไปชมคลิปกันครับ ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปอื่นต่อๆไปนะครับโอเคครับ ปลากัดนะครับแต่นี้มันคุดนะครับผม ยังไม่ได้ทันถ่ายเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขากล้องขาเติ้งยังไม่ได้ทันตั้งเลย แหม่กัดแต่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บๆนะครับ นู่นนะครับปลา โดนแล้วครับ นี่ครับ กัดแบบไม่ได้ตั้งหลักนะครับผม ได้อยู่ นี่ครับ ได้ดิ เพิ่งได้เนี่ย มา โอเคครับทุกคน ปลาป๊อกนะครับไปกำลังจะ ทำปลาเกลือนะครับนี่ครับ แป๊บนะครับ นี่ครับ กัดกบยางฮะ สีส้มครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ นี่ครับ โอเคครับถ่ายรูปครับ มาครับ เป็นของหมู่บ้านเล็กๆครับหมายเดิมครับ ลองดูครับไม่ได้เข้ามาเป็นอาทิตย์แล้ว ลงปุ๊บกัดเลยนะครับ แต่ไม่อยู่ครับ โดนครับ โอ้โหหลุด หลุดได้ไงอ่ะ หลุดเฉยครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ ที่ได้ครับเดี๋ยวลองซื้อดูดูใหม่อีกรอบครับ โอ้โห จะการให้ผมเนี่ยเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ปลามันกัดนะครับแต่ผม กดวิดีโอไม่ทันครับตั้งกล้องไว้คิดว่าไม่มีตัวนะครับผม กัดแล้วผมส่งอยู่นะฮะแป๊บนึงครับ โดนครับ โอ้ตัวดีครับ นี่นะครับ เป็นคลองหลอดเล็กๆนะครับคลองในหมู่บ้านนะครับผมนี่ครับ สามขีดสองสามขีดนะครับผม นี่ครับกับกบยางตัวนี้ฮะ โอเคครับ ถ่ายรูปครับผม <coughs>